สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พระ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมาหาปู่ 578 นะครับผม พามาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับผม งวดที่ผ่านมาครับ ปู่ให้ 62 ล่างนะครับ 26 ไปบนนะครับ ให้ล่างไปบนก็ถือว่าเขาบ่เขานะครับท่านผู้ชม ด้านพุ้นจะเป็นไทบ้านเพิ่นมาซอยกันนะครับ งานบุญนะครับ จะมีบุญเดือน 4 ช่วงสงกรานต์พอดี 12-13 เมษายน ฝนก็กำลังมาท่านผู้ชมนะ ฝนกำลังมานะพี่น้องเนาะ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะ ไปชมไปฟังนำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ รัฐบาลไทยนะปู่เนาะ เอานะครับ ปู่จะเน้นจะเด่นให้ตัวใด งวดที่ผ่านมา 62 นะครับ ให้ล่างมาบน 26 นะครับ ให้ล่างมาบนก็ถือว่าบ่เข้าท่านผู้ชม ปู่ว่านะครับผม งวดนี้ปู่หาได้โชคใส่บุญเนาะปู่เนาะ หาได้โชคใส่บุญนะพี่น้อง 12-13 เมษายน บุญเดือน 4 ใส่สงกรานต์พอดี ของสอยดาวกะหลากหลายคือเก่าพี่น้อง เครื่องจักสานนะครับ กระติบข้าว โต๊ะเตียงเขียง ของขลังนะครับ หลายอย่างหลายแนวพี่น้องนะครับผม วิ่งบนวิ่ง 6 69 62 64 66 โอ้ ล่างก็ 6 บ่ปู่
บน 6 ล่าง 6
โอ้ 6 มาทั้งบนทั้งล่าง ฝนกำลังมาท่านผู้ชม 67
1 67 64
ครับ 64 ทั้งบนทั้งล่าง
เท่านี้ล่ะ
ครับปู่ งวดวันที่ 1 ปู่
ที่ 16 บ่
1 ครับ 1 เดือน 4 ปู่ <laughs> 16 เลยมาแล้ว ครับ
ระวังเลขตัวเก่าล่ะ
ครับ 6 เม็ดเดียวนะปู่เนาะ
เพราะว่า 6 มันมีสิทธิ์คือ จะเฮ็ดให้เบิ่งเลย ย่านมันไป
เอาปู่ เฮ็ดให้ FC เพิ่นเบิ่งนะครับ
ย่านมันไป 79บ่ได้ที่ให้ไปสุดก่อนนั่น 79ก็บ่ได้71ก็บ่ได้
ครับ ครับ
รางวัลที่เลขหน้าเลขหลัง1 2 3 4เนี่ย71มีหันมีบ่ออกไล่เบิ่งเลย79ก็บ่ออก
ครับ
บาทนี้มันสิเป็น626บ่
626ครับปู
626 78เนาะ
ครับข้างล่าง78
นี่ย่านมันไปจังซี่เลข
ครับโอ้79บ่มาบ่ปู
มันเด่นไปจังซี่
ครับ
เด่นไปจังซี่
โอ้
6นี่
ครับ
6นี่จังไดก็ต้องติดบ่ติดเคยติด งวดก่อนก็มันก็ไปล่าง
ครับ
งวดก่อนนั่น603บ่
ครับ
กับหยังล่ะ
603ข้างล่างออก79ปู ครับ
603 79
ครับ
ได้6ได้0ได้3ได้6ได้6ได้3ได้9ได้9ได้2ได้1เลขมันก็เลยไปบนไปสอง
ครับมา26เนี่ยนะปูเนาะ ครับผม
มันไปบนเก้าใส่ท่านี่ตีลังกาเห็นบ่
ครับ
มันบ่ไปสองเก้า
แต่ว่าเก่ากับ
เลขสามตัวมันต้องติดอยู่นี่
เก่าว่ามา ครับ
มันไป26บน
ครับปู
มันขึ้นมาใส่ตัวนี้มันบ่
ครับ
บ้านนี้ก็อยู่นี่ล่ะนี่
ครับ
มันบ่เคยขึ้นมาใส่ทางเทิงมันจะออกอยู่ได้นี่
ครับปู
บ้านนี้กัน
คือออกอยู่นี่นี่
บ้านนี้กันอันไปตัวนี้ก็ตัวนี้79 บ่ต้องเล่น71ก็บ่ต้องเล่น
ครับ 79บ่ต้อง
บ่เอา
71บ่ต้อง
บ่เอาไปได้คือ7ระวังนี่ดิ
7กับ6
7667
ครับ
เลขพศปีกายวันที่บ่ออก66มันยังออก
ครับ
ปีนี้คืออันบ่ว่า67มันออกได้
66กับท่านในออกที่ปูมันออก626
ปี ส่วนว่าเลขพศมันน่าบ่ออก66มันละมาออก66มันไปล่างกัน666น่ะ
อ๋องวด66
จำได้อยู่ นี่ล่ะมันอยู่ลักษณะนี้ล่ะร้อยมาไล่น่ะ
ครับอันนี้ร้อยมาไร FC ถามกันมาแต่ผู้ใดมัก79กันนี้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าปูเน้นให้นี่67 69นี่ วิ่งตัวเดียววิ่ง6บนล่าง นะครับท่านผู้ชม
สุดที่ลงคลิปก่อนนั่นคือ ขัดออกแล้วมันเป็นเท่านี้
คัดออกแล้วได้ซ้ำนี่เนาะปูเนาะครับผม
6บน6ล่างถ้าจะวิ่งวิ่ง6บน6ล่างไปเลย
ครับ
ย่านแต่เลขออกตัวเก่า
ย่านเลขโอตัวเก้าบ่ปู
มันออก26แล้วย่านมันมาออก62ก็เป็นได้
ครับฝันดีบ่ปู
มันก็ ฝันก็ฝันจะเห็นแต่คนตายคนเก่า
ครับ
คนเก่าขึ้นมา
ครับ
ย่านเลขตัวเก่าจักสิเก่าไหมเก่านี่ทำไดล่ะ
ปู ถ้าย่านเลขตัวเก้ากันนี่แล้วปูนี่ขึ้นมาตัวเก้านี่
79บ่น่าจะมาก็คือย่านตัวนี้69นี่ล่ะ
69บ่ปู
ครับนั่นล่ะ
79คือบ่มาปู79เนี่ย
บ่
69นี่กระดัง
นี่มันเป็นจังซี่
จังไหนปู
นี่ใช่ล่ะ
โอ้พี่น้อง นะครับวิ่งบน6วิ่งล่าง6นะครับ
นี่ เลขครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็บ่ออกนำกัน71ก็บ่ออก 57ก็บ่ออก
ครับ 7 ครับ
79ก็บ่ออก
ครับ
งวดก่อนก็ไปไล่เบิ่งเลยบ่ออก
ครับ
29 32อย่าไล่ขวมเด้อย่าไล่หลักร้อยมาหาหลักหน่วยเด้
ครับ
29 92 32 23 94 49 79 97 09 90 50 05 71 17 57 75ก็บ่ได้
0990 โอ้มีแต่เหล็กเบาเถาทันตัวนี้ครับ
ไปไล่เบิ่งเลย
บ่ออกปูวานี่ครับ นี่ครับ5กับ7นี่ปูวาบ่มาน้ำกัน
นี่ บ่ออก
7กับ1กับบ่ออก
ทั้งบนทั้งล่าง
5กับ0 0กับ9บ่ออก
ไปย้อนหลังเบิ่งเลย
7กับ 9 9 กับ4 3กับ2 2กับ9นี่ครับชุดเลขหน้า3ตัวกับเลขท้าย 3ตัว
เบิ่งบ้าน
เต็มแล้วปู
นี่งวดก่อนนะ ก็ล่ะ เมื่อคืน
นี่ครับงวดที่1 เดือน3นี่ครับผม
นี่
ครับ
มันก็บ่ออกมันบ่มี26เห็นบ่หั่นน่ะ78มันก็บ่มี
ครับ 97 75 03 82 38 70ก็บอก90ก็บอก00ก็บอก97
มันบ่ออก
75ก็บอกโอ้ปูเลยว่าธรรมชมนี่
อืมเบิ่งในนี้เนาะ
นี่ครับเบิ่งไม่หนีปูว่า นะครับ5กับ7ไม่มาด้วยกัน7กับ1ไม่มาด้วยกัน5กับ0ไม่มาด้วยกัน0กับ9ไม่มาด้วยกัน7กับ9ไม่มาด้วยกัน9กับ4ไม่มาด้วยกัน3กับ2ไม่มาด้วยกัน2กับ9ไม่มาด้วยกันอันนี้ปูว่าเอาเลขหน้า3ตัวกับเลขท้าย3ตัวเพราะว่า
เลขที่มันออกบัดนี้
กับ
9
997
บวก6
ครับ ฝนตก
5 ไม่มาหน่วยคัน
ฝนตกแล้วท่านผู้ชม
5 5 5นี่
ครับ
เสียตัดออกมาเลย8กับ7บวกกันเป็น15 5กันรับล่างอีก
ครับ
บ่มี มันบ่มาโดนแล้วสูตรเว้ยเฮ็ดมัน
ครับ
เคยเฮ็ดเนี่ยมันนี่มันได้26
ครับปู
ถ้ามันโดน2-3งวดพวกบ่
เอาจะมา26ออก
มันถ้ามันออกตัวเก่า
ออก62ตัวเก่าก็จะมา ออก26จะมา62
6 2 6ได้8
ได้ 8
ได้ 8
ได้
ได้6
6
ได้2นี่เด้
โอ้ก็เลยได้26ตัวเก่า ครับ
สูตรที่เคยเฮ็ดน่ะ
<coughs> บวกลงมานี่จะบ่ได้668ป่ะปูเนี่ย
8กับ8เป็น16เด้
แต่ว่าบ่จับมาใส่กันแมันบ่ครับบ่จับ6มาใส่8
มันก็คือ96กับ6เป็น12ได้2
ครับ
6บวก2เป็น8 6บวก2เป็น8 8บวก8เป็น16ก็เอา6
เอา6ครับปูก็เลยได้62ตัวเก่า
62ตัวเก่า
ถ้าเป็นเลขตัวเก่าคือ62
งวดก่อนเนี่ยได้8กับ6มันไปแต่6เห็นบ่6
ครับผม
2 6
นะครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับรัฐบาลไทยปู่578นะครับย้ำให้คักบอกคักนะครับทั้งสูตรร้อยมาลัยนะครับเอาปูว่าอาจจะเป็นตัวเดิมนะครับวิ่งบน6นะครับ69 62 64 66 เน้นให้เม็ดเดียว 69 วิ่งล่าง 6 61 67 64 เน้นให้ 67นะครับถ้าสูตรมาลัยปูวา7เก่าว่ามานำกันจะมากขึ้นเป็น 67 69 วิ่ง 6นะครับแคปหน้าจอปูก็ว่าฝันดีอยู่นะครับฝันเห็นคนเก่ากลับขึ้นมาอีกนะครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ
ใช่หรอ
อันไหนอีกปู
นี่เด้03
ครับ
79
ครับ
มาตัว
ครับ
นี่มาหัน
ครับก็มาทั้ง26มาทั้ง78เอางวดนี้ได้บาทนี่ปู
ไปตัวมาเนี่ยก็
26
26
78 ได้9กับ 5 ไอ้9กับ4ปู
9กับ 4 ไปตัวหนึ่ง
ครับกามาก็จะเป็นนี่ตัวปู6 9
ระวัง
6 9 6 4เนาะปูเนาะ
ระวัง
69 64
ติดตัวหนึ่งจนได้เยอะนี่
เอาธรรมชมนะครับปูเฮ็ดที่สูตรให้เบื้องน้ำนะครับผมอันนี้ร้อยมาลัย
ติดเลขติด
แล้วก็สูตรเลขท้ายบนแล้วก็เลขท้ายล่างนะครับบวกกันนะครับนี่ครับงวดที่ผ่านมา26กับ78 8บวก6ได้14ได้4 2บวก7ได้9 9กับ4มาตัวเอากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมฝนตกลิ้นมาแล้วนะพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ